สวัสดีครับ ชาวสิงห์ ลัคนาสิงห์ ราศีสิงห์ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็จะเป็น EP พิเศษอีกแล้วครับ ก่อนที่จะเข้าสู่คำพยากรณ์รายเดือนนะกระผมก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังกันเล่นๆก่อนนะครับ กับเกณฑ์ที่มันจะเกิดกับสิ่งที่มันน่าจะเป็นไปนะครับ หลังจากที่ดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นดาวใหญ่ท่านกำลังจะยกย้ายในวันที่ 29 นะครับ มีนาคม 2564 ก็คือจะถึงนี้เองนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสนี่แหละเป็นดาวที่ค่อนข้างจะสำคัญกับทั้ง 12 ลัคนาราศีเลย โดยเฉพาะกับราศีสิงห์นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ถึงอย่างไรกับผมก็รบกวนฝากช่วยกันกดไลค์นะครับ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจและก็ ช่วยแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย เอาละ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับกับชาวสิงห์ เจ้าป่าผู้ทรนงและก็องอาจนะครับ ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นอาจจะดูเย่อหยิ่งไปอยู่บ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายกับชีวิตนะครับ และด้วยการที่เป็นชาวธาตุไฟเนี่ยจึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะสู้งานลุยงานหนักเอาเบาสู้กระตือรือร้นนะครับ เอาจริงเอาจังบางทีน่ะดูจริงจังไปซะจนเกินไปซะด้วยซ้ำไปทำอะไรก็มักจะคาดหวังไว้สูงมากกับผลที่มันจะออกมานะครับทำให้ร้ายต่อหลายครั้งเนี่ยคนรอบๆข้างน่ะเขาทำงานด้วยลำบากนะครับ และด้วยดาววาสนาก็คือดาวอาทิตย์ จึงค่อนข้างที่จะเป็นคนใจร้อนอยู่สักนิดนึงนะครับ ประกอบกับการเป็นคนตรงไปตรงมา มันเลยดูเหมือนว่าเป็นคนที่ดูดุดันแล้วก็ร้อนแรงอยู่สักหน่อย มันดูน่าเกรงขามนะครับ มีพลังแล้วก็อำนาจ เชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความยุติธรรมสูงนะครับ ใจกว้าง แล้วก็รับผิดชอบสูงด้วย ใจดีมีเมตตากับเราบริวารโดยเฉพาะเหล่าเด็กๆนะครับ นะ ชอบยื่นมือเสนอตัวเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหานะครับ ไปรับปัญหาแทนผู้อื่นอยู่เสมอๆ เหมาะที่จะทำงานเป็นผู้นำนะครับ เพราะว่าเป็นคนขยันทำมากกว่าพูด เป็นคนจริงพูดจริงทำจริง รักในความก้าวหน้าขยันเสาะแสวงหาโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเองอยู่เสมอนะครับ หากเป็นผู้นำจะสามารถที่จะนำพาบริวารเจริญรุ่งเรือง ไปได้มากเลยทีเดียวถึงแม้ว่าเหล่าบริวารอาจจะล้มหายตายจากไปบ้างนะ แต่ถ้าอยู่ในฐานะของผู้ตามล่ะ ผมว่าคุณคงจะได้กระโดดกัดคอหัวหน้าเอาสักวันหนึ่งเป็นแน่แท้อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เอามาดูกันเมื่อดาวพฤหัสกำลังจะย้ายในวันที่ 29 มีนาคม 2564 เนี่ยน่าจะส่งผลยังไงกับชาวสิงห์บ้างนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ต่อนนะครับกับชาวสิงห์ ก่อนที่ดาวพฤหัสท่านจะยกย้ายเข้าราศีกุมเนี่ยท่านก็ยังคงอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งก็เป็นเรือนอรินะครับเป็นเรือนแห่งอุปสรรคแล้วก็ปัญหาในเรือนอรินั้นก็มีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าบ้านนั่งครองอาสนะเสนามีศักดาไปถึงเกษตราธิบดีพฤหัสนั้น ก็คือดาวกรรมเก่าของคนสิงห์นะครับเป็นสิ่งที่ พวกคุณนะครับหรือชาวสิงห์นั้นจะต้องเผชิญนะเป็นสิ่งที่คุณต้องยอมรับแล้วก็แบกรับต้องชดใช้มันให้ได้นะครับหลีกหนีไม่พ้นหรอกหากอดทนชดใช้เพียรทำไปนะสักวันหนึ่งสักระยะหนึ่ง ดาวพระเสาร์ก็จะหันกลับมาคืนคุณนะครับส่งเสริมชาวสิงห์กลับนั่นเอง พอถึงยังไงก็ยังเป็นคู่ธาตุกันอยู่นะครับส่วนดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวคู่มิตรไม่ใช่มิตรธรรมดานะมิตรใหญ่ซะด้วย จะเป็นดาวที่เป็นผู้ช่วยคอยส่งเสริมผลักดันแล้วก็สนับสนุนดวงชะตาของพวกคุณนั่นเองครับ นอกจากนี้ดาวพฤหัสก็ยังเป็นดาวบุญใหญ่นะครับเป็นถึงประธานฝ่ายสุภเคราะห์แถมยังพ่วงตำแหน่งของ1ใน3ตรีเทพมาด้วยโดยปกติแล้วเนี่ยเดือนใดปีใดนะครับ ดาวพฤหัสท่านเดินดีชีวิตของชาวสิงห์ก็มักจะราบรื่นนะครับ แต่วันใดเดือนใดดาวพฤหัสเนี่ยท่านเดินเสีย ชาวสิงห์คุณจะลำบากหาใครจะเข้ามาช่วยเหลือหรือหวังจะพึ่งพา ก็หาได้ไม่นะครับต้องพึ่งพาตัวเองยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเป็นหลัก แล้วถามว่าที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ล่ะเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสนั้นตกภพอริอยู่ทุกสถานภพก็คือพฤหัสเดินเสียนั่นแหละครับ แถมเคราะห์ซ้ำกรรมซัด พระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าบ้านอริก็ดันกลับเข้าบ้านของตัวเองนะครับเป็นใหญ่คอยข่มเหงรังแกดาวพฤหัสต่อหนึ่งอีกทีนะทำให้ชาวสิงห์ช่วงนี้คุณรู้สึกไหมชีวิตมันวุ่นวายจังเลยมันมีหลากหลายเรื่องนะครับหลากหลายอย่างต่างก็รุมเร้าตัวคุณเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเหนื่อยมากนะครับ ส่วนมากก็จะปวดหัววุ่นวายกับภาระหน้าที่การงานสิ่งที่จะต้องได้เข้าไปจัดการเข้าไปรับผิดชอบนะครับและก็การดิ้นรนต่อสู้แข่งขันวิถีชีวิตปัจจุบันที่เคยเป็นมาทำมามันจะถูกบีบบังคับให้เปลี่ยนไปเป็นไปอย่างอื่นนะครับพวกปัญหาเก่าๆพวกเรื่องราวเก่าๆมันก็ยังคงแก้ไม่ตกนะครับ ไอ้พวกที่มันแก้ไม่ตกนะมันจะย้อนกลับมาทำให้คุณหนักใจขึ้นอีกรวมไปถึงค่าใช้จ่ายแล้วก็หนี้สินด้วยในบางท่านนะครับก็ต้องเรียกว่า เป็นช่วงที่ต้องปรับตัวกันอย่างมากเลยทีเดียวกับชาวสิงห์นะถึงจะอยู่รอด อีกทั้งภาระหน้าที่ใหม่ๆที่มันมีไหลเวียนเข้ามาให้จัดการไหนจะเรื่องของบุตรหลานบริวารที่คอยจุกจิกจอแจกวนใจโอ้ยเรียกได้ว่าปวดหัวเหลือเกินนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่นะ หงุดหงิดแล้วก็จุกจิกใจเป็นที่สุดเลยล่ะครับในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะจะหวังพึ่งพาใครนั้นก็หาได้ไม่อย่างที่ได้บอกนั่นแหละครับเมื่อดาวพฤหัสเสียจะหวัง ฝากผีฝากไข้กับใครก็ หาไม่มีนะครับที่อยู่ได้ก็รอดมาได้ก็เพราะด้วยลำแข้งของตัวเองแท้ๆนะครับด้วยความสามารถของคุณแท้ๆต่อให้มีคนมาช่วยเหลือหรือว่า มาช่วยจับนั่นจับนี่มันก็ไม่ได้ดั่งใจนะครับหยิบจับอะไรมันก็ขวางหูขวางตาไปหมดมันก็อดที่จะบ่นไม่ได้พอเราบ่นก็หาว่าเราเป็นบ้าเอ้าใช่อย่างนั้นนะครับจริงไหมเอาไปสังเกตดูนะ แต่พอดาวพฤหัสย้ายในวันที่29มีนาคมนะครับปี64ก็คือปีนี้แหละนะดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีกุมเรือนชะตาที่7เล็งใส่ลัคนานะครับพฤหัสเป็น7เพ่งเล็งลัค จะประจักษ์มากมีด้วยมิตรสหายมีคนคอยอุ้มคอยหนุนอยู่ข้างกาย โล่งสบายคลายหนักลงด้วยแบ่งเบา การงานดีชื่อเสียงมาปัญญาเกิด ทรัพย์เป็นเลิศดังหมายสมใจหวัง มิตรจากร้ายกลับกายมาเป็นดีนะ ต้องบอกว่าดีแน่นอนครับ มันจะเป็นช่วงที่ชาวสิงห์ทั้งหลายนั้นผ่อนคลายความเครียดและก็ความกังวลลงได้มากเลยทีเดียวปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันไม่ได้หมดไปนะครับแต่จะถูกแบ่งเบาไปจะมีเพื่อนคู่คิดจะมีมิตรคู่กาย คอยที่จะสะสางปัญหาให้ในคราจำเป็นนะครับก็เอาเป็นว่าเรื่องราวที่มันเคยหนักอกหนักใจมาก่อนที่มันแก้ไม่ตกนะครับจำกัดออกไม่ได้มันจะเบาลงนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าไม่ถึงกับหมดไปซะทีเดียวแต่ก็โล่งปลอดโปร่งขึ้นมากเลยทีเดียว จะได้พบครูผู้รู้จริงไม่ติงนางแน่คอยปลูกฝังความคิดให้สุขี จิตอยู่เป็นกายอยู่เป็นก็เย็นดีไม่ร้อนจีไปตามไฟที่เผาใจ นะครับก็เอาเป็นว่าจากนี้ไปชีวิตของชาวสิงห์จะมีตัวช่วยเข้ามานะครับอาจจะเป็นคนใหม่ๆหรือว่าคนเก่าๆที่เคยวนเวียนจุกจิกจอแจกวนใจกันมาก่อนแต่ว่าหลังจากนี้ไปเขาจะเข้ามาดีนะครับจากศัตรูจะกลับกลายมาเป็นมิตรอีกอย่างคุณจะอยู่กับภาระหน้าที่ปัญหาเป็นขึ้นนะครับใจคุณจะเย็นลงนะครับจะมีวิธีแก้ไขปัญหาจะค่อยเป็นค่อยไปจะมีที่ปรึกษาที่คอยให้ข้อคิดดีๆให้นะครับ พอพลังด้านร้ายๆเนี่ยมันหายไปพลังด้านบวกของชาวสิงห์มันก็จะฟื้นกลับขึ้นมาชีวิตจะพบแต่ความโชคดีมีเรื่องราวดีๆเข้ามาโอกาสดีๆหลายๆอย่างจะหลั่งไหลผ่านเข้ามาให้พวกคุณได้ไขว่ได้คว้า คนรักคู่ครองสามีภรรยาหรือแม้แต่หุ้นส่วนผู้ร่วมลงทุนคู่ชีวิตคู่ค้าคู่สัญญาต่างก็จะหันกลับมาอุปถัมภ์และค้ำจุน สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้นะครับ จะมีความโชคดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับการลงทุน การร่วมหุ้นการทำอะไรใหม่ๆ กิจกรรมกิจการอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับ การทำมาก็จะค้าขึ้น เงินทองไร้นองทองไร้มาพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายเหล่าลูกค้าที่เคยหนีหายไปก็จะกลับคืนฟื้นคืนมานะครับ ดาวปุตตะไปเป็นปัตตนิเล็งลัก มีโชคจากการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่ามรณะก็ไปอยู่ปัตตานีด้วย ดูแลเอาใจใส่คู่ของคุณให้ดีนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสจะเกิดปัญหาขึ้นได้อย่างเช่นอาจจะเจ็บป่วยนะครับ อาจจะมีความห่างเหินกันหรือว่าได้ห่างกันในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้แต่ถ้าอยู่ด้วยกันก็อย่าไปบีบบังคับอะไรเขามากนะครับ เพราะถึงยังไงคุณก็ต้องพึ่งพาเขาอยู่การข่มเหงน้ำใจกัน มันมีแต่จะสร้างความร้าวฉานให้เกิดขึ้นทีละนิดทีละน้อย รู้ตัวอีกทีมันอาจจะแตกไปเสียแล้ว เดี๋ยวจะเสียใจนะครับ ก็ ถือว่ามีแต่ด้านดีๆก็แล้วกันนะครับ ความขัดแย้งภายในบ้านก็จะลดน้อยถอยลงไป จะเริ่มมีมิตรดีๆเข้ามาช่วงนี้ภายในบ้านอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานบริวารลูกน้องอะไรก็ตามแต่แล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ เรื่องของการสอบเรียนเขียนอ่านของคุณน้องคุณหนูนะครับล้วนแต่จะเป็นไปในด้านที่ดีทั้งหมดนะ ไม่ว่าการสอบราชการก็จะเป็นไปตามที่ตัวเองหวัง ช่วงนี้สมองคุณไบรท์มากนะครับสำหรับคนโสดนะ ลาภสัตว์สองเท้าอาจจะมาเยือนได้นะอันนี้บอกเอาไว้ก่อน ใครที่คบหากันมานานนะครับ แอบกินตับกินไตกันมาก็นานมันเบื่อแบบนี้อยากจะตกอยากจะแต่งอยากจะเป็นฝั่งเป็นฝา คุณทำได้เลยครับ โอกาสนับจากนี้ไป มันอำนวยอวยพรซะทุกอย่าง แต่งแล้วมีบุตรโลดเด้อส่วนคนที่ยัง ไม่พร้อมนะครับ ก็ควรที่จะป้องกันเอาไว้นะจ๊ะ เพราะว่าเจ้าตัวน้อยนั้นเขามาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนรออยู่นานแล้วนะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเป็นเกณฑ์ที่มันจะอยู่ยาวไปจนถึงเมษาปี 65 นะครับ แต่ก็มีอยู่ช่วงประมาณตุลาคม 64 นะ ประมาณ 1 เดือนอยู่นิดนึงนะ มันจะมีเรื่องราวจุกจิกรำคาญใจเกิดขึ้นอีกกับชาวสิงห์นะครับ ก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆพยายามอย่าขยับมากอย่าทำอะไรมาก ท่องเข้าไว้พุทโธพุทโธนะครับอันนี้จำให้ดีนะครับ ผมบอกล่วงหน้าตั้งแต่เนี่ยเนิ่นๆเลยเนี่ยผมบอกไว้แล้วนะ เดี๋ยวดวงรายเดือนจะไปบอกอีกทีหนึ่ง อันนี้เอาไปเป็นแผนชีวิตได้เลยนะครับ ก็ขอให้ชาวสิงห์ทุกๆท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ